สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว วันนี้คนฝันเยอะมาก ย่อไม่ไหวเลย ยังมีฝันอีกที่ยังไม่ได้เล่าด้วย จะตัดอันไหนทิ้งก็เสียดายนะ ก็เลยเอามาไว้เป็นตัวเลือกแล้วกันนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวนะคะ เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 22 ฝันว่าไปทำบุญที่วัด เหลือดอกไม้ธูปเทียน1ชุดกำลังจะเอากลับ แต่พระบอกว่าไม่ต้องเอากลับ เดี๋ยวอาตมาจะซื้อต่อ เอาไว้ให้ญาติโยมทำบุญต่อ แล้ว พระรูปนั้นเขาก็ให้เงินคนฝันมา 40 บาท ต่อมาผู้หญิงฝัน วันพุธที่ 21 ฝันว่าญาติพี่น้องมาเยี่ยม คนที่ไม่รู้จักก็มาเต็มห้องเลย ล้นออกมานอกห้อง บ้านเลขที่ 15/19 ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะ ถ้าฝันว่ามีคนมาเต็มบ้าน มีคนมาเยี่ยมนะ บ้านเลขที่นี่ออกตลอดเลย แต่ว่า 15 มันเพิ่งจะออกไปเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 22 ฝันว่าให้เงินขอทาน 16 บาท เดินต่อไปเจอผู้หญิงแก่ตาบอดอีก2คน ผู้หญิงแก่น่าจะเป็น 9 99 92 99 วันนี้ก็ออกหวย อะไรนะ หวยลาวนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 22 ฝันว่ามีเลขขึ้นที่หน้าผากของพี่สาว เลข 735 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 22 ฝันว่าแม่บอกว่าเลขออก 775 แต่เห็นในลอตเตอรี่มันเป็นเลขท้าย แล้วเขาก็จุดจุดจุด ปังก็ไปคอมเมนต์ถามนะ รอตั้งหลายชั่วโมงแล้ว ยังไม่มาตอบคอมเมนต์เลย คือเราไม่เข้าใจที่เขาพิมพ์มา ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 22 ฝันเห็นลูกช้างอยู่ใต้ถุนบ้าน ในฝันใต้ถุนบ้านเป็นบ่อน้ำ บ้านเลขที่ 17 หมู่ 3 ต่อมาผู้หญิงฝัน วันพฤหัสที่ 22 ฝันว่ามีคนส่งรูปพญานาคทั้งรูปปั้นแล้วก็รูปแกะสลักเยอะมากเข้ามาในเบอร์มือถือ เลขท้ายเบอร์มือถือ 359 ต่อมามีคนฝันเขาบอกว่าเพื่อนเขาฝันนะคะ ฝันว่าปู่ชีปะขาวมาบอกเลขว่าข้างบน 394 ข้างล่าง 65 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 22 ฝันว่าน้ำท่วมไหลเข้าบ้าน ในบริเวณในสวนภายในบ้านนะ แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 10 เสด็จขึ้นมาบนบ้านเสวยอาหาร บ้านเลขที่เขา 478 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 22 ฝันว่าเพื่อนเอารถเครื่องไปแล้วก็ขับตกน้ำ ทะเบียน 945 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 22 ฝันว่ามีคนมาตัดป้ายทะเบียนรถไป ตัดล้อรถข้างหลังด้วย ทะเบียนรถ 231 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 22 ฝันว่ารถตกน้ำ ทะเบียน 771 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 22 ฝันว่าคนแก่ตายเอาศพไว้ข้างบนสูงมาก ไม่ได้ใส่โลง เขียนบอกว่าอายุ 171 ปี ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 22 ฝันว่าหนอนตัวใหญ่อยู่ข้างฝาห้องนอนเต็มเลย บ้านเลขที่ 31 ฝันสุดท้าย ฝันว่าย้ายศพคนตายที่สุสาน ตอนย้ายศพ น้ำเหลืองคนตายหยดใส่ปาก แล้วก็กระเด็นโดนตามแขนตามขา อายุคนฝัน 35 ย่าง 36 คลิปนี้มีฝันแค่นี้นะคะ ก็มีหลายฝันที่น่าสนใจเนาะ ปังก็จะดอกจันเอาไว้ให้ อันนี้เลขขึ้นที่หน้าผากพี่สาว อันนี้มีคนส่งรูปพญานาคมา อันนี้ปู่ชีปะขาวบอกเลข แล้วก็มีคนตัดป้ายทะเบียน เลขเขียนที่อายุคนตาย แล้วก็ฝันนี้ดีนะ น้ำเหลืองหยดใส่ปาก น้ำเหลืองศพ หยดใส่ปากกระเด็นถูกตัวอายุ 35 35 มีคนฝันเยอะเลยนะงวดนี้นะ แล้วก็ฝันดีด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกมานะคะ ใครชอบก็แคปเก็บไว้นะ ลายมือปังไม่ดี ก็เขียนได้แค่นี้แหละ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ วันนี้มีคลิปแค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เนาะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ